ที่รักไปไหนมา
อ๋อ ไปเอาตังค์ตู้กาแฟตอนเนี้ย ไปเอาแค่2ตู้นะอาทิตย์หนึ่งก็ มันก็ต้องมานั่งนับนิดหนึ่งอะนะว่ามันได้เท่าไหร่
เหรอ
<coughs> ก็
เยอะดูหนักนะ
ตู้นี้ก็ไปตั้งที่ปั๊มน้ำมันกับ หน้าโรงงานนะครับก็ทุกๆวันเนี่ยอุ้ย
โอ้โห
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาเรียกว่าเงินร่วงเดี๋ยวมันจะเข้ามาเยอะมากนะฮะวันนี้เหรียญในเนี้ยก็ต้องบอกก่อนว่าต้องขอบคุณเครื่องมือที่เรียกว่าตู้กาแฟเพราะว่าอะไรเพราะตั้งแต่2ปีที่ทำมาเนี่ยนอกจากรายได้ที่มาจากตู้เนี่ย
โอ้ เอ๋
คือได้ทุกเดือนนะเราผมมี4ตู้ก็รายได้ต่อเดือนก็ประมาณสักเกือบ 20,000 บาทนะครับแต่รายได้ที่เกิดจากการที่เราสามารถที่จะ ต่อยอดธุรกิจได้บริษัทก็ให้เราทำตรงนี้ด้วยซึ่งอันนี้ก็หลายล้านแล้วงั้นใครเองที่อยากจะ ได้เครื่องมือแล้วก็ได้วิธีการในการสร้างรายได้นะครับทุกวัน